อาหารไก่ It's me มาริโอทุย It's me ฟาลี วันนี้กับผมจะมา เหรอ ก็นี่ผมก็จะมาทำการ ถ่ายรูปหน้ากากโง่ๆแค่แหละ ถ้าอยากรู้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยไปเลย ครั้งที่หนึ่งผู้คุมเฮ้ยไม่ใช่ดิ หัวหน้า Squid Game หน้ากากที่สอง ไอ้สามเหลี่ยม แล้วแม่ง ไม่มีที่เซฟไม่มีที่ใส่ ไป วงกลม ไอ้เหลี่ยม ไอ้คนนิสัยเหลี่ยมๆอย่างมึงอะไม่สมควร มาใส่ไปไกลตีน bye bye อืม เริ่มเลยว่ะ พวกคุณรู้ไหม ผมถ่ายคลิปนี้ตอนกี่โมง ใช่ครับ ผมถ่ายคลิปนี้ตอนตีหนึ่ง และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมสนับสนุนโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเด้อ